สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมารายงานผลการแข่งขันในลีกเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งทีมของพรพรรณนะคะ IBK พบกับทีมของกัปตันคิมยอนคยองค่ะฮังกุกค่ะ โดยผลนะคะปรากฏว่าทีมฮึงกุกนะคะสามารถเอาชนะทีม IBK ของพรพรรณไปได้ 3-1 เซตค่ะ แบบสุดมันเลยค่ะ ด้วยสกอร์ 26-24 15-25 25-19 และ 28-26 ค่ะ ต้องบอกว่าแต้มเนี่ยไม่ได้ห่างกันเลยนะคะสำหรับเซตที่ 1 และเซตที่ 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันสักหน่อยดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้นะคะ เปิดมาเกมแรกนี้นะคะ ก็ดิวส์กันแล้วค่ะสำหรับ 2 ทีมนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า 2 ทีมนี้นะคะสำหรับ IBK เนี่ย ภาษีเนี่ยน้อยกว่าทีมฮึงกุกเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าทีมฮึงกุกเนี่ยเขาเป็นทีม top 3 ในเกาหลีใต้เลยนะคะสำหรับลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลที่แล้วค่ะ แต่ว่า IBK ของเราเนี่ยจบอันดับรองสุดท้ายนั่นเองนะคะ และในฤดูกาลนี้ค่ะก็ต้องโคจรมาพบกันอีกครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าในฤดูกาลนี้ฮึงกุกไม่สามารถเอาชนะไปได้ง่ายๆแล้วค่ะ เพราะว่า IBK นั้นมีตัวเซตของทีมชาติไทยของเราไปร่วมทีมด้วยอย่างพรพรรณเกิดปราดนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าพรพรรณเกิดปราดเนี่ยมีส่วนอย่างมากเลยนะคะที่ช่วยทำให้ทีม IBK เนี่ยยกระดับขึ้นมาได้ในลีกเกาหลีใต้นะคะ เพราะฉะนั้นการเจอกันในครั้งนี้เนี่ยก็เลยทำให้ทีม IBK เนี่ยสามารถเก็บชัยชนะมาได้ 1 เซตค่ะ และต้องบอกว่าเซตที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เนี่ยชนะแบบขาดลอยด้วยนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะคะสำหรับในลีกเกาหลีใต้ที่จะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นกับทีม IBK ค่ะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าอีก 2 เซตสุดท้ายเนี่ยทีมฮึงกุกเนี่ยเขาก็กลับมาได้ค่ะ อาศัยความแน่นอน แล้วก็อาศัยความดุดันของผู้เล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นต่างชาตินะคะ เยเลน่าเอง หรือแม้แต่กัปตันคิมยอนคยองเองนะคะ หรือว่าคิมซูจีนะคะที่เป็นอดีตทีมชาติของเกาหลีใต้เนี่ยก็สามารถช่วยเหลือทีมได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ ช่วงจังหวะสำคัญจังหวะเด็ดขาดเนี่ยอย่างในช่วงเซตที่ 4 ที่มีการดิวส์กันค่อนข้างเยอะแล้วก็ยาวนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต้มไหลไปถึง 28 เลยนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ากัปตันคิมเนี่ยช่วยกู้หน้าให้กับฮึงกุกได้เลยนะคะ เป็นคนที่ตบทำแต้มสำคัญในเซตที่ 4 ให้กับฮึงกุก และสุดท้ายนะคะ IBK เสียเองค่ะ พลาดเองค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ IBK อ่ะสามารถเอาชนะได้เลยนะคะ สามารถเอาชนะได้เลยในหลาย ๆ เซตที่ผ่านมานะคะ ยกเว้นเซตที่ 3 นะคะที่สู้ไม่ได้จริง ๆ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 2 IBK ชนะ เซตที่ 4 แอดก็มองว่าสู้ได้นะคะ สู้ได้ดีด้วย แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ IBK ก็มาพลาดเอง อาจจะเป็นเพราะว่าความตื่นเต้นความประหม่าหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่า IBK เนี่ยไปเยือนถึงที่ถึงถิ่นของฮึงกุกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทีมฮึงกุกเนี่ยเขาได้เปรียบอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นผลการแข่งขันก็เลยออกมาแบบนี้ล่ะค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ เสียดายมากๆสำหรับทีม IBK นะคะ ถ้าวันนี้สามารถเอาชนะได้เนี่ย ก็จะสามารถยกระดับทีมขึ้นมาได้เยอะเลย แล้วก็อันดับทีมในตารางก็จะขยับขึ้นมาได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าพรพรรณผู้เล่นของไทยเราเนี่ยก็สามารถช่วยทีมได้เยอะจริงๆนะคะ มีการเล่นที่เปลี่ยนไปในทีมของ IBK นะคะ มีการเล่นลูกสูตรกันด้วยนะคะสำหรับทีม IBK เหมือนกับทีมชาติไทยเลยค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โห งานนี้ IBK นะคะ ยกระดับทีมขึ้นมาได้ดีเลย หลังจากที่ได้พรพรรณไปร่วมทีมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ของเราก็มีลิงก์รับชมย้อนหลังมาให้เพื่อนๆได้ชมย้อนหลังกันด้วยนะคะ สามารถคลิกเข้าไปชมกันได้เลยนะคะ ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ และสำหรับใครนะคะที่ชมแล้วนะคะ ก็มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะคะ ว่ามีความคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างจากแอดอย่างไรนะคะสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้ของทีม IBK ต้นสังกัดของพรพรรณเกิดปราดในการแข่งขันลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ค่ะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ